สวัสดีครับเข้าสู่ EP ที่ 2สำหรับการพูดถึงขาตั้งมือถือ ผมอยากให้กล้องมันอยู่เหนือด้านบนเนี่ย ซึ่งในด้านของชื่อรุ่นเนี่ยจำง่ายมากเลยเป็นตัวเลขที่เราอาจจะเคยเห็นในข่าว 888 แต่อันนี้ไม่ต้อง 8 3 ตัวครับ เพราะว่านี่คือ Ulanzi TT88 จำแค่นี้ก็พอ ง่ายและไว ถ้าใช้งานร่วมกับฝาหลังของมือถือที่มี MagSafe แต่จุดสำคัญของขาตั้งหนีบมือถือรุ่นนี้เนี่ย ก็คือรองรับการหนีบกับตัวโทรศัพท์ตรงๆแบบนี้ด้วย คือเป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันง้างหนีบง้างหนีบ อาจจะเสียเวลาครับ แต่ว่าเขาสร้างมาเพื่อให้คนที่ไม่ได้ใช้ iPhone หรือไม่ได้มีเคสรูปแบบ MagSafe สามารถซื้อขาตั้งหน้าตาแบบนี้กับคุณสมบัติที่เรากำลังจะนำเสนอเนี่ยไปใช้งานร่วมกันได้นั่นเองสำหรับใครที่เป็นสายรีวิวหรือว่าทำคลิป tutorial หรือว่าต้องการสาธิตการใช้งานอะไรบางอย่างเนี่ยมุม top view แบบเนี้ยมันสำคัญมาก เพราะมันได้โชว์สินค้าครับ และไม่ใช่แค่โชว์สินค้าอย่างเดียว เพราะเราได้สาธิตวิธีการใช้ด้วย ผมยกตัวอย่างครับว่า เอ้ยขาตั้งอันนี้มันมีรีโมทอยู่ด้านข้างนะ เราลองแกะแงะออกมาดูซิ เห็นไหมครับว่ามุมกล้องแบบ top view หรือว่าถ่ายจากเหนือหัวแบบนี้เนี่ยมันมองเห็นตัวสินค้าและเข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้ว มุมกล้องแบบนี้ทำได้ด้วย Ulanzi TT88 สำหรับฟีเจอร์ทั่วไปที่ขาตั้งมือถือเดิมๆยังคงทำงานได้ ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้เป็นขาตั้งมือถือที่สามารถก้มเงย หมุนซ้ายหมุนขวา ถ่ายเป็นคลิปแนวตั้งแนวนอนอันนี้ยังคงทำได้อยู่ครับ รวมไปถึงใช้ขาตั้งอันนี้เป็นไม้เซลฟี่ถ่ายตัวเองยืดยาวสุดได้มุมไกลๆ หรือจะใช้เป็น groupie ถ่ายหลายๆคนก็ได้ และสุดท้ายนี้นะครับเป็นฟีเจอร์หนึ่งเลยที่โคตรจะแปลก ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงมาจากมุมกล้อง top view ครับ แต่รูปแบบสุดท้ายเนี่ยเราสามารถเอาขาตั้งหน้าตาแบบนี้กางออกมา 3 ขาและเอาไปเกาะยึดกับผนังกำแพงบ้านได้ มันแปลกตรงที่แล้วทำไมเราต้องเอาขาตั้งไปกางกับกำแพงบ้านเนี่ยแหละครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปเอาไอเดียนี้มาจากไหน แต่เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้เขาทำได้ ผมก็เลยทำให้ดูซะหน่อยตามนี้แล้วกัน ทุกอย่างเวลาพับเก็บเนี่ยมันจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เล็กที่แคบมากๆ เพราะเวลาเราพกพาไปไหนมาไหนมันจะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ เราลองกางส่วนนี้ออกมาก่อนครับ มุมองศาของเขาเนี่ยสามารถกางข้ามมายังอีกฝั่งหนึ่งของขาตั้งได้เห็นไหมเกือบจะเป็น 360 องศาแล้วแต่ยังคงไม่ใช่ครับ มันจะมีมุมที่แบบสุดของเขาอยู่ประมาณนี้ ฝั่งนี้เองเนี่ยที่เห็นเป็นวงกลมวงกลมและมีพื้นที่สีเทาล้อมรอบ มันก็คือแม่เหล็กหรือว่า magnetic เนี่ยแหละครับ เราสามารถเอามือถือที่มี MagSafe หรือเคสที่มี MagSafe ในตัวเนี่ยเอามาแปะแหมะกับฝาหลังได้เลยครับ และการยึดจับของเขาเนี่ยมั่นใจได้ว่ามันจะแน่นหนาไม่มีหลุด อ่ะนี่คือฝาหลังตรงๆครับ แปะให้ดู การที่เราติดตั้งเป็นลักษณะ MagSafe แบบนี้นะครับ ข้อดีก็คือเราสามารถจะถ่ายแนวตั้งและหมุนไปแนวนอนได้เลย ด้วยระยะเวลาที่เร็วที่สุดแล้วนะครับ ถ้าไปเทียบกับขาตั้งมือถือรูปแบบหนีบอะผมยกตัวอย่างแล้วกัน เราสามารถกางไอ้พื้นที่กลมๆตรงเนี้ย เห็นไหมมันจะเป็นขาที่แบบพับออกมาได้ปั๊บตรงเนี้ยยืดหดได้ตามใจ รองรับ iPhone 14 15 16 17 18 19 20 ไอตัว Samsung Galaxy S 25 Ultra ก็สามารถหนีบเข้ากันได้เนี่ยผมลองกางแล้วผมก็ใส่เข้าไปเลยตรงๆนะ วิธีการหนีบแบบนี้สามารถปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนได้ครับ แต่มันจะต้องทำอย่างนี้ มันจะต้องบิดไปทั้งแกนครับ ถามว่าแบบไหนเร็วกว่ากันระหว่างแปะไปกับฝาหลัง MagSafe กับหมุนด้วยตัวก้านหนีบแบบนี้ ผมว่าความเร็วมันก็ใกล้ๆกันแหละมั้งเนอะมันก็ใช้เวลาแป๊บเดียวอะนะ แต่ MagSafe ดูเหมือนจะสะดวกกว่า แล้วมันก็ถอดออกมาได้เลยไง นอกจากหมุนแล้วมันยังถอดยังแปะได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความแตกต่างที่ยังไงแล้ว MagSafe สะดวกกว่าอยู่ดี โอเค เบื้องต้นนะครับมาสังเกตจากบริเวณตัวก้านล็อกแกนล็อกตรงนี้ก่อน อ่ะ แกนตรงกลางแบบนี้ปลดล็อกออกมาเราสามารถจะกางขาตั้งได้แล้ว วิธีการกางขาตั้งเนี่ย เอานิ้วสักนิ้วแหกออกมาสักก้านหนึ่งก่อน แล้วมันก็สามารถจะลูดออกมาแบบนี้ได้ คล้ายๆกับรุ่นเมื่อกี้เลย คือเอาตามตรงแล้วเนี่ย Ulanzi เนี่ยเขาใช้ดีไซน์ประมาณนี้เนี่ยมาหลายรุ่นแล้วเดี๋ยวผมกางให้ดู อันนี้รุ่น EP 1 อันนี้รุ่นที่ผมบอกว่ามันเป็นหัวบอลนะครับ นี่เห็นไหมดีไซน์มันเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นครับ วิธีการใช้งานมันไม่ได้แตกต่างกัน เอาล่ะ ผมกางให้ดูและ เก็บให้ดูด้วยอะ <laughs> สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน มันก็คือก้านขาตั้งฝั่งหนึ่งที่จะไม่เหมือนเพื่อนเลย สังเกตไหมครับ มันมีตัวรูดซ้ายรูดขวารูดขึ้นรูดลงแบบนี้เห็นไหมการอื่นไม่มีคำถามคือแล้วมันใช้อย่างไร มาถึงเนี่ยกางเสร็จแล้วมันรูดเลยได้ไหมรูดไม่ได้ครับ มันติดอะไรก็ไม่รู้ พลิกลงมาดูด้านล่างกันหน่อยครับ เขามีคำว่า NEPO อยู่ไม่ใช่เองอ่านกับหัว ฝั่งนี้ครับ Open เอานิ้วแบบเกี่ยวออกมามันทำไมเกี่ยวไม่ได้ วิธีการเขาให้ทำอย่างนี้ครับ เอาเล็บของคุณที่มีอันน้อยนิดเนี่ยจิกลงไปตรงที่แกนตรงกลางก่อนนี่จิกให้มันทะลุออกไปแล้วก็ค่อยเอาเล็บเนี่ยแงะคำว่า open ออกมานี่คือวิธีการของเขาครับทำไมเขาถึงไม่ทำวิธีการแกะแกนอันนี้ให้มันง่ายกว่านี้หน่อย ซึ่งจริงๆเขาอาจจะใส่เป็นสปริงหรือปุ่มกดก็ได้ เพราะว่ามาถึงแล้วคุณจะต้องจิ้มไปตัวแกนอันนี้ให้มันทะลุลงไปด้านหลัง และยิ่งทะลุมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเพราะว่ามันจะได้แงะออกมาได้ง่ายขึ้น สมมติว่าคุณเป็นคนไม่มีเล็บจิ้มเข้าไป สมมุติว่ามันเข้าไปแค่นี้นะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะแงะออกมายากมากเลย และคุณผู้หญิงนะครับที่ทำงานคนเดียวเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เป็นเสาหลักของบ้าน ไม่มีทีมงานช่วยและไปทำเล็บยาวๆมา คุณอาจจะต้องจิ้มเข้าไปในแกนตรงนี้แล้วยังไงครับ ไอ้เล็บที่เพิ่งทำมาก็ลอกหรือเปล่าขูดหรือเปล่าเนี่ยผมให้ดูเลยผมไม่ปลอมนะ เห็นป่ะว่าอยู่ดีๆเล็บของผมเนี่ยมันมีรอยขูดสีขาวเฉยเลย อันนี้ไม่ใช่สีลอกนะครับ มันเกิดจากเล็บเนี่ยไปขูดกับบริเวณขาตั้งไอช่องซ็อกเก็ตตรงนี้นั่นแหละเห็นไหมมันขูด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 มันก็เป็นสีขาวเนี่ยเห็นไหมอ่ะคุณสามารถรูดสไลด์ได้แล้วนะครับ ขาตั้ง 3 ขาตรงนี้จริงๆมันต้อง stable เท่ากัน แต่คุณสามารถปรับรูด ให้มันเป็นแบบนี้ นี่ เห็นไหม มันไม่เท่ากันแล้วตอนนี้เพราะว่าขาตั้งตัวนี้ต้องการมุมโต๊ะครับ ปรับแบบเต็มที่เต็มเหนียวเลยนะ และลองเกาะเข้ากับโต๊ะดู สังเกตไหมครับว่าขาตั้งเนี่ยมันสามารถจะเอียงหรือว่าโน้มเข้ามาในบริเวณเหนือหัวของคุณได้แล้ว คราวนี้คุณเอามือถือของคุณมาที่มี MagSafe ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันสะดวกสุด แปะปุ๊บใช้ได้ทันที แล้วคุณก็จะเห็นว่าเวลาน้ำหนักของมือถือมันกดลงไปอะ ขาตั้งมันจะโน้มลงมานิดนึง คุณก็แก้ด้วยการปรับแกนด้านบนให้มันชดเชยแรงกัน คุณก็เปิดกล้องขึ้นมาครับ แล้วคุณก็ถ่ายได้เลยอยากจะรีวิวอะไร รีวิวไปเลย แต่เมื่อคุณใช้โทรศัพท์เนี่ย คุณจะมองไม่เห็นว่าในกล้องมันถ่ายอะไรอยู่ แต่วิธีการนี้แก้ไขไม่ได้ยากอะไรครับ คุณอยากจะนั่งรีวิวระดับสายตาประมาณนี้ ก็อาจจะเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายอยู่บริเวณตรงนี้ก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่มันหดลงมาเนี่ยใกล้กับตัวฐานขาตั้งเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะติดขามันเอง ถ้าให้ดีครับจริง ๆ แล้วมันควรยืดขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แล้วคุณอาจจำเป็นจะต้องยืนถ่าย ยืนแบบนี้ไง กล้องก็ไม่เห็นหัวผมไปแล้วนี่ไง ผมก็ยืนอย่างนี้ ผมก็สามารถมองจอได้ด้วย แล้วผมก็ยืดเข้ายืดออก ไม่ต้องซูมจากมือถือครับ ไอ้แบบนี้เรียกว่าใช้งานง่ายหรือยาก จริง ๆ แล้วไม่ได้ยากอะไรเลยครับ เพราะว่ากล้องที่ผมกำลังถ่ายให้คุณดูอยู่เนี่ย นี่คือกล้องประจำรายการเดี๋ยวนี้ผมชี้ให้ดู กล้อง iPhone จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีมือถือ 2 เครื่อง อีกเครื่องหนึ่งอาจจะเป็น Android ก็ได้นะครับ หรือคุณจะซื้อเป็นหน้าจอเสริมที่จะ cast หน้าจอจาก iPhone น่ะออกมาดูเป็นอีกจอหนึ่งได้ ตั้งเอาไว้แถวๆนี้ไม่ให้มันติดไว้ในกล้อง แล้วคุณก็สามารถนั่งดูอย่างเงี้ย ถ่ายไป กล้องก็อยู่นี่ จออยู่นี่ คุณก็นั่งหมุนไป อยากจะสาธิตอะไรก็ทำ สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย solution แบบเนี้ย คุณลงทุนค่าขาตั้งมือถือของ Ulanzi TT88 เนี่ย งบไม่ถึงพัน ผมบอกได้เลย ถูกกว่าคุณไปใช้รูปแบบเดิมที่พวกผมใช้กันอยู่อีก ตอนนี้คุณดูจากกล้องดูจากเฟรมของรายการ คุณอาจจะไม่รู้ว่าอะไรมันซ่อนอยู่ข้างนอกที่กล้องไม่เห็นบ้าง ยกตัวอย่างครับเหนือหัวของผมเป๊ะๆเลยเนี่ย มันจะมีโครงสร้างเหล็กอยู่ เป็นโครงเหล็กขนาดใหญ่คล้ายๆกับโครงฉาก มันก็จะห้อยเป็นกล้องเอาไว้ มันก็จะห้อยเป็นไมโครโฟนเอาไว้ สายไฟระโยงระยาง แต่อันนี้คือเซตเดียวครับจบเลย กับอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมบอกว่าเอาไปเกาะกำแพงเนี่ย ก็คล้ายๆกันครับหรือเป็นตัวเกี่ยวเหมือนนิ้วเกี่ยว นิ้วคล้องเกี่ยวอันเนี้ยไปคล้องกับบริเวณด้านบนของกำแพง ไอ้ฟันตรงเนี้ยเขี้ยวตรงเนี้ยเงี้ยงตรงเนี้ยจะใช้ในการเกาะยึดจับกับขอบโต๊ะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่กางออกมาแล้วเอาไอ้เส้นตรงๆเนี่ยไปเกี่ยวกับโต๊ะ มันจะกลายเป็นว่ามันจะลื่นพลึดเนี่ย มันจะลื่นหลุดลงมาเลย ผมลองดู แล้วผมลองกดปุ่ม เห็นไหม เห็นไหมมันหลุดลงมาได้เลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะกางไอตัวเขี้ยวมันออกมาด้วย พอกางเสร็จเนี่ยดูองศามันนิดนึงว่ามันแบบคล้องแล้วนะ ทีนี้กดได้เลยเต็มที่เต็มเหนียวอ่ะ เต็มที่เต็มเหนียวไม่หลุดไม่ลื่นออกมา สรุปสุดท้ายนี้นะครับ Ulanzi TT88 นั้นเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมุมกล้องที่แตกช็อตเยอะๆ หลายๆ คนฟังแล้วงงแตกช็อตคืออะไร ถ่ายหลาย ๆ มุมคืออะไร ยิ่งใครที่เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในแอปพลิเคชันแบบว่าเน้นคลิปสั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะชอบถ่ายแล้วก็ตัดตัดตัดเปลี่ยนมุมกล้องไปไปมาๆถูกต้องไหมเพื่อดึงดูดความสนใจ เพื่อดึงไม่ให้คนดูเนี่ยรู้สึกเบื่อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมองว่าไม่ชอบแตกช็อตเลย ไม่ชอบถ่ายหลาย ๆ มุมจริง ๆ แล้วขาตั้งใน EP 1 ก็สามารถทำได้นะ Ulanzi เหมือนกัน แปะ MagSafe แล้วก็ถ่ายได้เลย มันแล้วแต่ว่าคุณดีไซน์คลิปวิดีโอของคุณเนี่ยให้มันทำงานด้วยลูกเล่นอะไรด้วยมุมแบบไหนอะไรประมาณนี้ผมแค่มาบอกว่าตอนนี้ขาตั้งมือถือตัวนี้สร้างมุมกล้องได้เยอะที่สุดแล้วขาดมุมเดียวครับ มุมโดรนที่มันลอยอยู่บนอากาศอะเออไอขาตั้งเนี้ยมันยังทำไม่ได้ เอาล่ะและเรื่องหนึ่งครับที่คุณยังไม่ได้รู้นี่คือขาตั้งมือถือที่ยังคงได้ความสูงอยู่ ตัวนี้ตามสเปคคือ 144 เซนก็ประมาณสัก คอของคอนเทนต์ครีเอเตอร์รีโมทของเขาซ่อนอยู่ในก้านเดียวกับที่เราใช้ปรับไอตัวองศาหนีบนั่นแหละ แต่ว่ารุ่นนี้แตกต่างกับตัวที่อยู่ใน EP 1 ก็คือเราลองแกะออกมาก่อนครับ ลองพลิกดูดีไซน์ด้านข้าง มันจะมีฝั่งหนึ่งครับ ที่มีรู USB Type C เฮ้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นรีโมทบลูทูธ ดีไซน์ก็ดูทั่วไป แต่รุ่นนี้มีแบตเตอรี่ในตัว ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นถ่านกระดุมถ่านนาฬิกาแล้ว เมื่อแบตหมดก็ชาร์จเอานะ แล้ววิธีการใช้งานก็คล้ายๆเดิมครับ ผมก็สามารถกดถ่ายได้เลย อ้าว คนดูมองไม่เห็นใช่ไหม1 2 3 4 5 6ผมอยากถ่ายรัวกว่านี้ได้ปะรีโมทมันสั่งได้ปะ <laughs> ทำไมมันกดรัวไม่ได้วะ <laughs> มันกดได้ทีละรูปนะ นี่ ความถี่ของมันประมาณนี้ อยากจะถ่ายวิดีโอกดด้วยรีโมทได้ไหม1 2นี่ครับ มีเสียงตรุ้ง อันนี้คือกดหยุด อันนี้คือกดถ่าย อันนี้คือกดหยุด เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ทั้งช่องมีอยู่คนเดียว เพราะว่าชวนคนอื่นมาทำแล้วคนอื่นบอกว่าเหนื่อยจังเลยเอ้ยอยากจบงานทุกอย่างในตัวเดียวได้ไหม ตอนนี้มีแล้วครับ นี่ไงขาตั้ง Ulanzi ตัวนี้น่าสนใจกว่ารุ่นที่แล้วตรงที่สามารถได้มุมกล้องเหนือหัวได้ สามารถถ่าย top view รีวิวสินค้าได้ โดยที่ไม่ติดขาตั้งตัวเอง work ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้ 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 ไม่ว่าจะเป็นอันจิ๋วๆแบบนี้ ไม่มีสักรุ่นไหนสักรุ่นเดียวที่ราคาเกิน1,000 บาท เท่าที่ผมไปดูในหน้าร้าน Shopee นะ คือเขาจะมีส่วนเสริมให้คุณเลือกซื้อได้ เขามีไฟ LED พ่วงเข้าไปในชุดด้วย จ่ายเพิ่มเอา ผมมองว่าคุ้มมาก เพราะว่า Ulanzi ทำหลายอย่าง เอาว่าคลิปนี้ครับ ผมส่งท้ายด้วยราคาแล้วกัน Ulanzi TT88 ขายอยู่ในหน้าร้านค้า Official Store 949 บาทครับ เนี่ยเขามีสติกเกอร์ในการบอกไว้ด้วยนะว่า ถ้าอยากจะลงทะเบียนการรับประกันเพิ่มก็แค่สแกนเข้าไปแค่นี้เอง ซื้อให้ถูกร้านทำยังไงก็ซื้อผ่านลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้รวมไปถึงตะกร้าในช่อง YouTube ในคลิป YouTube ที่คุณกำลังดูอยู่ ซึ่งหากใครนะครับอยากจะได้ราคาพิเศษไม่ยาก ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลยครับ ก็แค่คลิกสั่งซื้อผ่านตะกร้า YouTube ที่มันเด้งขึ้นมาซ้ายล่างคลิปนี้เนี่ย เดือนนี้เดือนพฤษภาคม เขามีโปรก่อน มันเป็นโปรของ YouTube นะครับ สินค้าที่มูลค่ามากกว่า 500 บาทเนี่ย จะได้โค้ดส่วนลดไปโดยอัตโนมัติ ง่ายมากๆ ซื้อตอนนี้คือเหมาะมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วฝากไว้ด้วยสำหรับใครอยากเห็นขาตั้งอีกรุ่นหนึ่งที่ดูจิ๋วดูเล็กแบบนี้ดูพกง่ายแบบนี้ และที่สำคัญยังคงเป็น MagSafe อยู่ด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันใน EP 3 ครับ ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูและอยากจะรู้ว่า Ulanzi มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีก พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมหาของมารีวิวได้ เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอน ขอบคุณท่านที่ตามรับชม ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ